เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับพี่น้องจับตาดูเรือคู่นี้เนี่ยตอนนี้ใส่กันมาแบบคู่คีสูสีแล้วพี่น้องจับตาดูไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยครับโอ้โหใส่กันมาแบบน้ำแตกกันอยู่กันอย่างเลยต้องถามที่ว่าใครนั้นจะเป็นใครตอนนี้ใครจะได้ของสู่ถ้วยคอใครจะอยู่ถ้วยของครับตอนนี้เปียกกันมาคู่คีสูสีน้ำแตกกันอยู่กันใจไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ใส่มาแบบระเบิดเถอะตัวนี้ยังไม่คุยกันไม่เสียเวลาจะว่ายังไงระหว่างขุนกันกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วรู้แล้วจะหนาวว่าพี่น้องจากอุบลเจอกับพี่น้องจากนครพนมว่าแล้วก็โจกเหยาสาวลึกเปิดเสียงหัวใจสิเต็มที่บนบีกีกันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้าต่อท้ายหัวเริ่มสาดผายเริ่มแต่งหัวเริ่มสาดผายเริ่มแต่งเริ่มจะแสงกดแรงแสงหนีมาแล้
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูตอนนี้ขุนกลางนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้ทะยานโอ้โหหัวต่อหัวตอนนี้ต้องถามที่ว่าใครจะเข้าสู่เจ้าก็ถ้วยขอจะมีผลหรือไม่ตอนนี้เหลือทั้งสองลำไม่ยอมกันไม่มีการลดละว่าซ่องใส่กระเบียดมาคู่กีตัวนี้เอาแล้วเว้ยหนีเท่าไหร่สบายมา100
ว
เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยต้องถามว่าตอนนี้เหลียวแหลงใครจะดีใครจะอยู่เบียดหน้าเบียดหลังเบียดซ้ายต้องถามว่าจะมีตัวตรงไหมต้องอย่างว่าขุนกลางบอกว่ายังขุนกลางว่าตะเคียนแก้วอย่างนี้คู่กีตัวสีสุดท้ายจะไม่สุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชัย
กับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือ 40 ใบพายเป็นเรือยาวกลางเที่ยวที่ 40 ระหว่างขุนกังนาวาครับร่องน้ำแดงพบกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ผลการแข่งขันก็ เป็นไปตามคาดหมายก็คือเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ นะครับ
โอ้โห เรือเที่ยวต่อไปครับ ท้องถิ่นไม่เกิน23 ฝีพาย เรือมณีเกร็ดเพชร พบกับโรงพยาบาลเขาวงนาวา